Like a light, left through the flight.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกโค้ดใหม่ล่าสุดกันอีกแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ขอแค่คนละ1ไลค์นะครับผมฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะฝากกดไลค์กันเยอะๆนะทุกคนผมจะได้แบบนำโค้ดดีๆเนี่ยมาแจกอีกนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถตามไปดูคลิปที่ผมรีวิวไว้ได้เลยนะครับก็ลงไว้หลายคลิปเลยตามไปดูได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็หลังจากเมื่อวานเนาะที่ผมลงคลิปสอนรับโค้ดฟรีไปนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะนำโค้ดที่คิดว่าโอเคมาแจกนะครับผมก็คือโค้ดกล่องคูปองนั่นเองนะครับผมนะก็ผมยังไม่ได้ใส่เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาใส่ให้ดูเนาะว่าตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็คือช่วงเช้านะครับว่ายังใส่ได้อยู่ไหมนะครับก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้เอาไปใส่ตามกันได้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูโค้ดกันดีกว่าว่า GM เนี่ยเขาแจกโค้ดแบบไหนนั่นเองนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่กลุ่มวงเขียว RV นะครับจาก กลุ่มของ ROV Thailand นั่นเองนะครับผม GM เขาก็แจกมาเมื่อวานนั่นเองนะครับนี่ทุกคนแจกโค้ดรางวัล IG Broadcast นะครับผู้เข้าร่วมครบ 30,000 คนนั่นเองนะครับเป็นกล่องคูปองนั่นเองนะครับซึ่งก็มีคนใส่ไปคิดว่าน่าจะค่อนข้างเยอะแล้วเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยมีอยู่ 30,000 กว่าคนนะครับเดี๋ยวจะมาลองใส่ให้ดูนะครับโอเคครับผมโค้ดก็จะอยู่ด้านล่างเลยนะครับสำหรับใครที่แบบเข้ากลุ่มมาแล้วนะครับแล้วแบบถ้าเกิดมีแจกโค้ดในอนาคตนะครับก็สามารถดูโค้ดจากด้านล่างได้เลยนะครับที่เป็น IXCLMNALKS นั่นเองนะครับผมนะซึ่งโค้ดเนี่ยก็ตอนนี้ครบ 30,000 คนแล้วเนาะก็จะมีโค้ด มีเท่าไหร่นะมีอีก 50,000 คนนะครับผมแล้วก็มี 100,000 คนแล้วก็มี 200,000 คนนะครับผมนะก็โค้ดเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับก็ 50,000 คนเนี่ยเป็นบัตรกันดาวนะครับผมแล้วก็ 100,000 คนเนี่ยเป็นรูปโปรไฟล์วิวับแล้วก็ 200,000 คนเนี่ยจะเป็นกล่องชิงสกิน Ultimate ฟรีนะครับผมก็จะพยายามแจกโค้ดเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมแต่อาจจะแบบ แจกในคลิปอื่นอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้มันครบแค่ 30,000 คนนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็คือโค้ดกล่องคูปองนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวผมไปใส่ให้ดูนะครับว่าใส่จากตรงไหนนะครับเพราะว่าน่าจะมีเพื่อนๆเนี่ยที่ใส่แล้วแบบเอ้ยพี่ทำไมโค้ดไม่ได้ใส่โค้ดไม่ได้นะครับยังสามารถใส่ได้อยู่ไหมเดี๋ยวเราไปโชว์กันโอเคครับผมนะก็มาเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดดูนะครับก็กดที่หน้าลงกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับกดที่รูปด้านล่างสุดนะครับรูปปฏิทินเนาะและทีนี้เนี่ยจะมีโค้ดเยอะมากๆนะครับทุกคนกดตรงนี้นะครับที่มีคำว่าประกาศแลกไอเทมโค้ดนะครับที่เป็นรูปหน้าอลิสนะครับผมย้ำนะครับว่าโค้ดเนี่ยทุกคนใส่ได้จากรูปหน้าอลิสตรงนี้เท่านั้นได้เลยนะครับแล้วก็
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้
ทุกการเติมจะได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก
พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะเติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับ การันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับ แล้วจะรออะไรกันเล่า
ก็จะมีอีกหนึ่งกรณีนะครับ บางทีเนี่ยเราพิมพ์มานะครับ แล้วเราเอามาคัดลอกวางตัวนี้นะครับ ผมบางทีอาจจะหายไป 1 ตัวนะครับ ผมเพื่อนๆแนะนำว่าให้มาพิมพ์สดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ผมนะก็คือโค้ดเนี่ยตามนี้เลยนะครับ IXCL นะครับ MNALKS นั่นเองนะครับ ผมก็โค้ดจะเป็นตามนี้เลยนั่นเองนะครับ ใส่พร้อมผมไปได้เลยนะทุกคนนะก็กดแลกโค้ดไปเลย ได้ไหมได้ไหมตอนเช้า อ้าว โค้ดยังได้อยู่นั่นเองนะครับ แสดงว่าก็ยังสามารถใส่ได้อยู่ในตอนเช้านะครับ ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็คือประมาณตอนนี้7โมงแล้วยังสามารถใส่ได้อยู่นั่นเองนะครับ ผมก็ใส่จากตรงนี้นะ นี่หน้าแรกโค้ดอลิสนะครับ แล้วก็ตรวจสอบโค้ดให้ถูกต้องด้วยนั่นเองนะครับ โค้ดเนี่ยก็จะถูกส่งเข้ามาใน กล่องจดหมายเหมือนเดิมนะครับ นี่จะเป็นกล่องคูปองเสี่ยงทายนะครับ ผมในนี้เนาะก็จะมีเปิดเพื่อ รับคูปองเนาะก็จะมีขั้นต่ำเนี่ยคือได้แน่นอนเนี่ย5คูปองนะครับ5ถึง 100 คูปองเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ5คูปองเนี่ยจะ drop อยู่ที่ 90% 10 คูปอง 5% 15 คูปองเนี่ย 3.5% นะครับ20 คูปอง 1.35% แล้วก็ 100 คูปองนะครับ 0.15% นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็อยู่ที่ดวงของทุกคนแล้วนั่นเองนะครับไปเราก็กดรับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ กดไปเลยดูซิจะได้อะไรครับผม แทมแทมแทมโอ้โห ดวงของผมก็ไม่ต้องเปิดก็รู้อยู่แล้วนะครับ ได้มาเพียงแค่ 5 คูปองเท่านั้นนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้ก็อยู่ที่ทุกคนเลยนะครับ ผมนะก็ใครใส่ไปก็เป็นคูปองถาวรนะครับ ไม่ใช่คูปอง limited เนาะก็สามารถเอาไปเล่นในกิจกรรมสุ่ม skin ต่างๆ ได้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะก็ใครใส่ไปแล้วนะครับผมได้กี่คูปองกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์อวดกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็รีบไปใส่นะทุกคนก็ยังสามารถใส่ได้อยู่นั่นเองนะครับสูงสุดนะคือ 100 คูปองเลยนั่นเองนะครับผมนะอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่อย่างน้อยก็คูปองฟรีก็สามารถเอาไปใส่กันได้นะครับไม่เสียหายอยู่แล้วใส่แค่แป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็รับคูปองไปเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็ใครที่อยากให้ผมแจกโค้ดอื่นๆอีกนะครับผมก็กดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.